นี่ก็ มา รีวิวนะครับผม มาพักที่ บ้านรักไทยเกสต์เฮาส์รักไทยเกสต์เฮาส์นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับผม เป็นบรรยากาศรอบๆอันนี้ก็ประมาณช่วง ใกล้จะ6 โมงได้แล้วครับผมประมาณน่าจะ5 โมงกว่าๆแล้วครับ นี่ครับอันนี้ก็ เป็นบรรยากาศวิวนะครับผมโดยประมาณนะครับ เป็นวิว ครับผมอันนี้เป็นที่ผมใช้บริการนี้ก็เป็นรักไทยเกสต์เฮาส์ นะครับแล้วก็เป็นห้องแบบ VIP ดูวิวติดริมน้ำสระน้ำ ได้ครับผม กลางคืนก็จะสวยกว่านี้ครับเพราะว่าเปิดไฟ อันนี้ก็ประมาณบรรยากาศแบบนี้ช่วงเย็นๆก่อนพระอาทิตย์จะตกดินนะครับผมช่วงก่อน6 โมงเย็น ครับผม บรรยากาศบ้านรักไทยครับผม